ไป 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 อะไรมึง
แล้วพี่กลินมาเลย
เขาเลยเขาเลยเขาเลย
น้องกูรู้พิกัดเมียมึงแน่
สมอคำซีจะมีคำ
ขึ้นมาขึ้นมาข้างหลังอะหลายคนเลย
เปิดดิ เปิดดิเปิดดิ เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยแพ้หน่อยแพ้หน่อยแพ้หน่อยเปิดเปิดเปิด ไป ไป
ดึงศพมันหน่อยมันตายเยอะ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 มัน
ไป
มันดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมา
ตายเยอะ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 
ตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะดึงศพมันอีกดึงศพมันอีก
ดึงศพมาดึงศพมา
เฮ้ยพี่เราตายเยอะเราตายเยอะเราตายเยอะ
อะไรค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดิมาคุบดิมาคุบดิ
สมาสมาสมา
โหลโหลกลางไฟได้ปะมาเล่นกลางไฟได้ปะ
กลับมากลางไฟกลับมากลางไฟมากลับมา
กลับกลาง
เพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
กลับกลางไฟ
ดึงดึงได้ก็ดึง
กลับกลางไฟนะเพื่อนกลับกลางไฟ
เดี๋ยวละดึงศพดึงศพหน่อยเดี๋ยวแล้ว
กลางมาเพื่อนกลับกลางมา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 กลับกลางกลับกลางมากลับกลาง
ไป
ตรงกลางดึงดึงศพ
ไม้กูออกจัดอ่ะ
เฮ้ยดึงศพดิกูชุบเพื่อนที่บ้านมา เฮ้ยมาทางนี้ดิทางนี้ดิ
ไปเฮีย อุ้ยได้เยอะจัดได้เยอะจัด อุ้ยไม้กูเอาจัดเลยวันเนี้ย
เฮ้ยอันรู้ไปคนนึง
เฮ้ยมึงดึงศพเลยดิดึงศพเลยดิอย่าปล่อยนะ
กระจอกไอ้น้อง
อยู่กลางไฟไว้อยู่กลางไฟไว้เล่นค่อยๆเคลียร์เล่นตัวไอ้ไซมอนหน่อยเล่นตัวไอ้ไซมอนหน่อย ดึงศพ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  ช่วยกูดึงศพหน่อยมึงจะชนะแล้วเพื่อน
กูไม่ไล่สีก็บุญแล้วไอ้ขยะ
เฮ้ยดึงศพมาดิ
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
มึงจะใส่สีเหี้ยอะไรวะไอ้เด็กเหี้ย
ดึงมาดึงมาดึงมา
เอ้ยฟังกูกลับบ้าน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 
ไอ้เหี้ย skill แม่สุดตัวไม่มีเด็กเหี้ยอย่าหาวัดอย่าหาวัดไอ้สัตว์อย่าวัด
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ย
เรื่องซ้ายหน่อย
เพิ่มมีดหน่อยดิเพิ่มมีดหน่อยดิ
กูขอได้ป้ากูขอได้ป้าเฮ้ยมึงอย่าบูดีไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน โป้ง
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายสองหน้าเฮ้ยชูเพื่อน เพื่อนชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนชูเพื่อน
เฮ้ย
เองระวังลงกันเอง
สีดำเดี๋ยวกูไล่สีมึงด้วยมึงไม่ได้ใส่แน่สีดำไอ้สัตว์มึงไม่ได้ใส่แน่สีดำไอ้เด็กเหี้ยมึงไม่ได้ใส่แน่สีดำเดี๋ยวกูไล่สีมึงไอ้เด็กเหี้ยเป็นแค่ลูกสีไอ้สัตว์มึงเป็นแค่ลูกสีมึงอย่าทำเท้าไอ้ทำใหญ่ไอ้ควายไอ้สัตว์มึงไม่ได้ใส่แน่สีดำไอ้สีดำจำปลอมควาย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 ไอ้สัตว์ควาย
ไม้กูลั่นจัดเลยว่ะเฮีย
ควายอะไรด่าเปล่าเด็กเหี้ย
ไม้กูลั่นมากเฮีย
อย่าเป็นลูกค้า
โคตรมัน แต่ไม่ได้ด่าใครเลยเฮียเพราะไม่มีคนด่า
ไอ้สัตว์คน22ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยคน22ไอ้สัตว์
ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนกระจอกไอ้เชี่ยแบงค์ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยฝีมือมันยังไม่เทียบกับไอ้เลย
ไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้เหี้ยโง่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 
ต้องเปิดแอปเพราะว่า
เห็นไหมบอกเลยเซล่ากากเซล่ากาก
ไม่มีภาวะหรอกแผ่ไว้แผ่ไว้มึงแผ่เหมือนมันอะ ตามเยอะหน่อยตามเยอะหน่อย
ตามเยอะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วแพ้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 ชนชน
ชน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 เรื่องการเรื่องการสมันสมันสมัน สมัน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 
ไป
ไอ้ควายตองคิงเฮียอะไรมึงไอ้
ดึงศพมาเฮียอะไรดึงศพมาไปเยอะมากมึงดึงศพมาเพื่อนดึงศพมา
ดึงศพไป
รออยู่
ตาย
เพื่อนกูรออยู่ข้างหลังดึงมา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 
โอเคเพื่อนโอเค
อย่าไหลอย่าไหลตรงกลางเยอะมากดึงมา
ดึงศพมาดึงศพมาเฮ้ยวอน้อยดึงศพมา
ไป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 ไม่อย่าตีกันเองมึงอย่าตีกันเองมึงอย่าตีกันเองเดี๋ยวกูจะมีคำซ้าย
ดึงศพดึงศพเฮ้ยวอมึงน้อยมึงดึงศพอย่าประมาท
เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
มันดักซ้ายมันดักซ้ายเอ้ยมันดักซ้ายบ้าน
มีคนต่อศพปะไอ้โทโทต่อศพเอ้ยลิ้นต่อศพ
อยู่ไหนไว้สัตว์ควยเหี้ยแบง
ลงศพหน่อยมันทะลุมา
มาเล่นกลางมาเล่นกลาง
ให้โฟนมันทะลุบ้านนะให้เพื่อนลงบ้านเลยปะงั้นน่ะ
มันทะลุนะ
บ้านกลับมากันบ้านกลับ
กลับมาเลย
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
อะไรมึงเฮีย
มากลับมากลับมา
เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยกันหน่อยเพื่อน เยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะชุบแล้วชุบชุบชุบเลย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 
ปิดชุบดิปิดชุบดิ เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดี เฮ้ยปิดชุบหน่อยดิแบ่งชุบแบ่งเล่นดิ
ชูเพื่อนหน่อยดิ มันชุบเยอะนะเพื่อนมันชุบเยอะนะ
ชุบเพื่อนอีกดีชุบเพื่อนอีกดีชุบเพื่อนอีกดีชุบเพื่อนอีก
ของปากหลามมาเล่นเฉยเลย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเปลี่ยนศพได้เปลี่ยนนะ
โหลลื้อหน่อยดิฮัลโหลเพื่อน
เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยใจเย็นใจเย็น
อีกชุบอีกโหลเล่นดีๆนะเขาเกิดเยอะนะเพื่อน
โอ้โหไอ้เฮีย หรือแต่ตีไม่ตายเลยว่ะ
หาวัดหาวัดหา
เฮ้ยจะส้มหน่อยจะส้มหน่อย
เอาศพไปฝั่งดิ
แน่ฝั่งขวาดึงศพไปดิดึงศพไป อย่าห่วงปิดอย่าห่วงปิด
ดีหน่อยรีบหน่อย
เฮ้ยดึงศพมาดึงศพมา
ชื่อกันโหลไอ้น้อง พี่กูฮอนมาได้หมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกันโหลไอ้เหี้ยแบงไอ้เหี้ย
ดึงเพื่อนหน่อยดิดึงเพื่อนหน่อยดิอย่าห่วงเล่นดิ
ควาย
เล็งอะไรของมึงวะเหี้ยสิ
เออเล็งไรเฮ้ยเล็งไร เล็งไรเฮ้ยน้องกูถามเล็งไรเฮ้ยเล็งไรโอ้โหโดนน้องกูอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยหลังใครถือปากหลามอ่ะ
เพื่อนนอนเพื่อนนอนเพื่อนนอน
เพียโชว์ดิเพีย
นี่ไงนี่ไงโง่ไอ้ควาย
ควายกูจุ่ม
มาดิเหี้ยโดนน้องกูดิ
เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายพูดชื่อมาแต่ละตัวกูยังไม่รู้จักเลยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ทำควายแล้วมึง
ควายเหี้ยตัวไหนด่ากูกากไอ้เหี้ยมึงกากมึงเก่งแค่ไหนวะ
ไอ้ควายเสี่ยว
ควายบอกเขากากมึงเก่งแค่ไหนวะไอ้ควาย
ไอเด็กเหี้ยไอ้กากควายกูจีนไอเซเลนสไตล์โง่
กูป่องมัน
มั่นใจป่วยไว้เหี้ยแบงค์มึงมั่นใจป่วยไว้เหี้ยแบงค์
เฮ้ยพอแล้ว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 
200,000
ใจเย็นใจเย็น200,000นะเว้ย200,000นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยตอนจะเปิดมึงแผ่นะจะเปิดมึงแผ่นะเว้ย
ไปเลยค่ะ
ชนแล้วชนแล้วชนแล้วแผ่หน่อยแผ่หน่อย
ควายเหี้ยต้องขี้ต้องหมา
ดึงสมาดึงสมาดิ
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยมาได้หมดชุบเพื่อนหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อยมาได้หมดชุบหน่อย
ไป
ชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิเอาศพกลับบ้าน
เฮ้ยกูตายเพื่อน
กลับไปบ้านเอาศพกลับไปบ้าน
เพื่อนกูตายเพื่อน
มาได้หมดเอาศพกลับไป
เพื่อนกูตาย
กลับไปบ้านเอาศพกลับ
เพื่อน โอ้ยแม่ยอมใจอ่ะ
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
กลางไหนได้เพื่อนกลางไหนกลางไหน
บ้านมันบ้าน
บ้านมันได้ปะบอกเพื่อนด้วยบอกเพื่อนในบอลนะ
มึงเอาศพกลับบ้านมันดิรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ตายเลยเฮ้ยเฮียแม่งไม่ตายวะ
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยมาได้หมด
กูมากูมากูมา
พาน่าจะ
เฮ้ยมึงรวมกันเล่นก่อนดิมึงรวมกันเล่นก่อนดิ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อย่าตายนะอย่าตายนะ
เพื่อนระวังเพื่อนเออ
ขวาป่ะ
เฮ้ยมึงกาศพบ้านมันไม่ใช่หรอเฮ้ย ดูเรื่องการศพหน่อยดูเรื่องการศพหน่อยไม่กาตรงไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีคนคุมอ่ะขอคนคุมหน่อย ชูเพื่อนขึ้นมาชูเพื่อนขึ้นมาชูเพื่อนขึ้นมาในวอล12หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วย
เพื่อนกับไฟไหนเพื่อนกับไฟไหนเพื่อนกับ
เพื่อนโดนกาขวานะ
เพื่อนนี้ไปเล่นตรงศพเพื่อน
มาเล่นตรงศพเพื่อนนะเล่นตรงศพเพื่อนขวาขวา
ไปเล่นตรงศพเพื่อนเจเนอร์พอก่อนเล่นตรงศพเพื่อน
ไปเล่นศพเพื่อนฟังกูไปเล่นศพเพื่อน
เพื่อนเล่นศพเพื่อน
มาลื้อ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 
เดี๋ยวมาเซตก่อนเซตก่อนแล้วเซตก่อน
โอเค เซตก่อนเซตก่อนเซตก่อน
เฮ้ยเข้าเลยถึงแล้วเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยถึงแล้ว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 พี่กลินมาเลยพี่กลิน
เข้าเลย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 
เข้าไปจุ่มเลยปะ
จุ่มเลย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 
มาจบนี้มาจบนี้มาจบนี้
หาคน
คนนึงเฮ้ย จุ่มจุ่ม
โอ้ตายว่ะเฮีย เสียดาย ตัวไหล สู้ๆนะเพื่อนโอ้โห ชุบงี้ก็แย่ดิเพื่อน <laughs> ชุบงี้ก็แย่ดิเพื่อน โอ้ยเฮียใครวะเนี่ยไอจอนนี่ว่ะ ไอจอนตัวล้ำจัด ไอจอนตัวล้ำจัดเฮ้ยลินลินลินชุบเพื่อนลินลิน
ตาย ตาย ตาย
โอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนู้นทำอะไรจะศพวะเออดึงดึงดึงไปชุบดึงไปชุบดึงไปชุบดึงไปดึงไปดึงไป
ไปดิไปดิ
สวยไอวิทเอาให้หน่อยนะไอวิทไอวิทมึงต้องเอานะ ไอวิทต้องเอานะ
ฮัลโหล หนึ่งเดิมพันกับกูเป้าหนึ่งเดิมพันกับ
มึงย้ายศพอยู่ตรงกลางปะ
นี่ใครว่าบ้าเดิมพันเลยวะ
เอาศพมารวมเอาศพมารวมกัน เพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อน
สวยจอนไอ้จอนลำจัดอะ
พี่คิมพี่คิมข้างหลังมีสองตัวพี่คิม
เฮ้ยรับซ้ายหน่อยรับซ้ายหน่อยรับซ้าย
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
ไอจอนไล่ลำจัด
ตายดิสัตว์
ไอเอิร์ธเด้งดึงไม่ไปไหนวะไอเอิร์ธเด้งดึงแม่งอยู่ไหนวะไอเอิร์ธเด้งดึงแม่งอยู่ไหนไหวเปล่าวะ
เอิร์ธเด้งดึง
ไอเอิร์ธเตะลงเตะเอิร์ธเด้งดึงเอาไหวไหม
เอิร์ธเด้งดึง
ไหวเปล่า
ตีกันเรื่องอะไรครับมีปัญหากันเรามีปัญหากัน
เฮ้ยดึงศพหน่อยนะอะไรนะ
ตอนเปิดแผ่นนะเว้ยแผ่นหน่อยนะแผ่นหน่อยนะ
พื้นที่มันเล่นเยอะไปมาดิ
อะไรยกมาหลักมาอยากจุงดีตรงกลางจุงดี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาชนแล้ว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 
ชนไปเลยชนไปเลยดึงศพมาดิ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 ไฟตายเยอะกำไฟมันตายเยอะกำไฟมันตายเยอะกำไฟมันตายเยอะดึงศพมาดิ
บอกเพื่อนกลับเล่นกลางไฟเลย
บ้านเราแล้ว
บ้านเราแล้วกาลินกาลินกาลินบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
โล่ไปบ้านมันโล่โล่โล่เพื่อน
ไอ้เหี้ย
โล่ไปบ้านมันถือศพ
โซนเย็นๆไม่ต้องรีบเคลียร์เทียโซนไม่ต้องรีบเคลียร์เทียโซน
ตายตายตาย
เกิดก่อนนะเพื่อน
ตั้งก่อนตั้งก่อนค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบตั้งก่อนตั้งโซนก่อนเพื่อนเก็บตัวหลุดไปก่อนเก็บตัวหลุดไปก่อนค่อยๆเล่น
เล่นตรงกลางเลยปะ
วอลเล่นนะไอ้คนหน้า
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยใครอนุไปกลับมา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 เฮ้ยมาเติมตรงกลางนะเพื่อนเติมตรงกลางหน่อยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเสี่ยว
กลับมากลับมากลับมาใจเย็นกลับมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยหมุนโดนได้ไงวะ
คุยเลยเด็กเหี้ยไอสัตว์โนเนมไอสัตว์พูดชื่อมากูยังไม่รู้จักเลยเด็กเหี้ย
ชนได้แล้วต้องชนแล้วเฮ้ยเล่นกลางไว้เล่นกันไว้เล่นกันไว้เล่นแค่ตรงนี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 ้
กลาง
เล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงนี้ตรงนี้
เอาเพื่อนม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 า
อุ้ยโอ้โหตายเหี้ย
เอ้าเหี้ยดิ
มันเอาเพื่อนเราไปเด็กๆหลังว่าเหี้ยหลังว่าเหี้ยหลังว่า โอ้มือ
เฮ้ยเบ๊ไม่มีไม้เหรอวะ
เฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึงเคลียร์หน่อย
อ๋อเบ๊มีมีด
เฮ้ยมันมาถึงศพผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ยสวยปะเนี่ย เฮ้ยดี
เฮ้ยมารอรับมารอรับ
เอออะไรรอโอ้โหเฮ้ยเบ๊ตายวะไม่เป็นไร
รอรับ
โว้ยเอ้ยโดนเทตลอดเลยวะ
พี่จอนมันเยอะกว่านะพี่จอนไม่แยกไม่แลกจริงเหรอไม่แลกจริงเหรอ
แลกเอาศพอุ้มศพมันไปด้วยอุ้มศพมันไปด้วย
เออนั่นแหละอุ้มไปด้วย
ศพมันไปเหยียบศพเพื่อน
ถูกต้องใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยอุ้มไปอุ้มไป ไปเลย ไปแบบนั้นแหละถูก โหเฮียนึกว่าเพื่อนไอ้เฮียถ้าเกิดไอ้เฮียนี่เป็นเพื่อนเรานะ แม่งเฟี้ยวเลย อ้าวไอ้เฮียอ้าวอ้าวเฮ้ยย้ายศพเฮ้ย เฮ้ยบอกเพื่อนย้ายศพได้ปะไอ้เฟก
เฮ้ยย้าย ไม่ต้องพี่
ไม่ลืมเลยลืมเลยเออโอเคไว้ใจไว้ใจไว้ใจ เฮ้ยชุบใครอุ้มด้ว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 ยตรงเนี้ยชุบใครอุ้มด้วย มึงบ้าแล้วไอ้น้อง
ชุบตรงนั้นให้เดี๋ยวไปชุบตรงนั้นให้
เฮ้ยตรงเอ้ยใครยืนอยู่อ่ะมึงยืนนะยืนนะยืนนะ เฮ้ยกูชุบหัวเขียวให้
ไม่กลับเลยก็ได้นะใครตื่นกลับเลยก็ได้พี่
กลับเลยกลับเลยกลับเลยเดี๋ยวกูชุบเอง
ขอกลับนะ
โอ้หมดแล้วไอ้ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อุ้มศพมันไปด้วย เฮีย ยัดแม่ ทำได้ไงวะ ไอสัตว์ ในหัวมึงคิดอะไรอยู่
กูรอนะให้ชน
ไม่ต้องอยู่แล้วข้างหลังอ่ะขึ้นมาที่
เล่นเลยผมไม่เล่นแล้วเปิดละเล่นเลย
มึงอยากกระจุกกันตรงกลางดิแพ้ๆได้ดิ
ยืนแพ้หน่อยยืนแพ้หน่อย
แผ่ดิแผ่ดิแผ่ดิเข้าแล้ว ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
เข้าไปแล้วดึงศพมาดิดึงศพมาดิดึงศพมาดิดึงศพมาดึงศพมาดิดึงศพมาดิดึงศพมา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 เพื่อน
ศพบ้านมันกับศพ
ตายสัตว์ ตายไอ้สัตว์
บ้านมันบ้านมันโหลฟังหน่อย
ตายไอ้สัตว์โอ้ไม่ตายโอ้โหเซ็งว่ะน้อง เดี๋ยวโดนออสนี่โดนน้องไอ้กูโดนน้องไอ้กู โดนน้องไอ้กู โดนน้องไอ้กู โดนน้องไอ้กูไหม
ดึงศพมาดิ
ตั้งไฟดึงศพมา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 
เฮ้ยมาทั้งหมดดึงศพดิดึงศพดึงศพดึงศพเพื่อนดึงศพดึงศพเฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลรีบเคลียร์บ้านเราเราจะไปรื้อบ้านมัน เฮ้ยมึงหลุดอะไร
มาก่อนมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยไหวนะเฮ้ยไหวนะที่ปล่อย
มาส่งมาส่งมาส่งมา
ส่งมาส่งมาส่งมา
ส่งมา
ส่งมาส่งมา
เอาศพไปชุบไม่ได้พี่เอาศพไปชุบ
ยังไม่แตก
มึงมาเล่นเลยเดี๋ยวกูทะลุไปชุบให้มึงเล่นไปเลยเดี๋ยวกูทะลุไปชุบให้เล่นเฮ้ยมึงกลับเล่นที่บ้านเลยเดี๋ยวกูทะลุไปชุบให้
เออ เอออุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
เล่นเลยมึงกลับไปเล่นที่บ้านเลยกูชุบให้แล้วกูชุบให้แล้ว
หรือหน่อยหรือหน่อยหรือหน่อย
กลับเลย
กองศพ
สองคนทะลุเยอะเป็น
ไอ้รีบจุ่มรีบจุ่ม
ยืน
มันจะมารีบจุ่มรีบจุ่มรีบจุ่ม
ยังไหวนะเพื่อนยังไหวนะ
ไอ้โหลดึงไอ้จัดศพใหม่ดีดึงศพมาดึงศพมาจากไอ้สัตว์
โอ้โหเย็ดเป็ด
ยังไหวยังไหวเพื่อนยังไหวช่วยเพื่อน
บอกดึงศพมา
คุยมีบ้านแถวเนี้ยไอ้สัตว์หาเก่า
เอ้ย เฮ้ยไอ้บอกเพื่อนดึงศพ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  เฮ้ยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย ตรงนั้นศพเยอะตรงนั้นศพเยอะดึงศพดิ เออสวย
17 17 17เกิดอีก
ดึงเพื่อนก่อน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 
เอาเพื่อนมาชุบ
เฮ้ยกูกลับก่อนดีกว่ากูกลับก่อนดีกว่า
มึงย่นศพมาดิ
ก่อนดึงเพื่อนก่อน
ดึงศพมาดิ
ว่างอ่ะ
รู้ว่าโหดอย่าวัดเพื่อนดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
เลยเหรอ
โอ้
ดึงศพไปเอ้ยเบสดึงเบสดึงศพไป
ใจเย็นค่อยๆเล่นไอ้สัตว์
เฮ้ยไซมอนตาย
ไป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 
เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีไอ้สัตว์เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนเอาเพื่อนแล้วมึงดึงศพมาดิ
เพื่อนหน่อย
เอ้ยมึงกลับมึงไปเล่นที่ศพเพื่อนได้ปะ
เพื่อนรับกลางหน่อยรับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
มึงไปลื้อที่ศพเพื่อนดิ
รับซ้ายตาย
ลงมาเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกัน
ตายตายตายสองตายสองอุ้มไปอุ้มไปเอาศพมาหลังบ้านเราเอาศพมาหลังบ้านเรา
ดึงศพมาดึงศพมาโหลเคกลับมากลับมาตรงกลางก่อนเอามาตรงกลางก่อนกลับมาตรงกลางก่อนฟังกูอย่าเพิ่งทะลุไปเล่นบ้านมันเชื่อกูกลับมากลางกลับมากลับ
โอ้โหเฮ้ย
เอ้ยหลังบ้านยกศพไปขวาดิ
อยากจะกลับแต่มันไปไม่ทันแล้วอ่ะ
ไปขวา ที่เหลือไปรับที่เหลือไปรับที่เหลือไปรับบ้านมาแตกบ้านมาแตกที่เหลือมาละยกศพมายกศพมายกศพมา
มาช่วย
เยอะแล้วมึงกักศพแล้วมึงก็กันข้างหน้าไว้เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ไว้อย่าให้มันถึงศพกันไว้
กักศพแล้วมึงกันข้างหน้าไว้อย่าให้มัน
โอ้ตอนนี้โดนว่ะ
โอเคโอเคโอเค
ข่วยเอ้ยกูกลับไปไม่ได้ที่กูน่าจะกลับไปว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งแบบว่าไปอยู่ขอบวงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเฝ้า
เล่นแค่นั้นเลย
ยิ่งกลับไปไม่ไหว
มึงจัดศพแล้วกันข้างหน้าเลย
พออะไรวะไม่ได้นับ
แค่นั้นเลยไฟเนี้ยมีแค่นั้นเลย
เดี๋ยวรอเพื่อนเล่นก่อน แต่เขาชุบกันหมดแล้วนี่หว่า นู่นตรงหลังบ้านเขาชุบแล้ว ไม่ได้ว่ะหรือเลยเพื่อน
ฟ้องอยู่ไหนวะ นี่แหละกูว่านี่แหละน้องกู
โหลมีปืนไม่ยิงวะ
เป็นสายไฟ
นะครับชอบแย่งเมียชาวบ้านไอ้เหี้ยฮอนชอบแย่งเมียชาวบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโฟนชอบไอ้เหี้ยโฟน
เฮ้ยเฮ้ย
บอสรุ่นใหญ่ไอ้เหี้ยโฟนเป็นบอสรุ่นใหญ่
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
วัดหมดได้ไหมเราไม่ได้
ไอ้เหี้ยฟอร์มไอ้เหี้ยโฟน
กูวัดหมดได้ไหมไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยโฟนฟอร์มเป็นบอสรุ่นใหญ่ไอ้เหี้ยแต่ที่ไหนได้เหี้ยเป็นรุ่นเล็กไอ้ควาย
หยุดก่อนนะครับ หยุด อะไรไม่ต้องคิดให้หนักสมองเว้ยมาดึงนะเว้ย
ไม่ต้องคิดเยอะกลางไฟดึงศพ
ใช่ไม่ต้อง
หลังบ้านกูกดวอลอยู่นะเห็นกูนะ
เออ
มึงเห็นซ้ายป่ะมึงจะปล่อยมันอ้อมซ้ายใช่ป่ะ
เป็นไม้ก็ต้องดึงเป็นไม้ก็ต้องดึงขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เยอะแผ่หน่อยแผ่
แผ่หน่อยแผ่ขึ้นมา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 แผ่ขึ้นไปขึ้นไปดิ ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ชนเลยชนเลยชนเลยสวัสดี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 วอ21วอ21ไหวเพื่อนแล้วมีคิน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 
เฮ้ยไม่มีศพที่บ้านเลยเฮ้ยบอกเพื่อนดึงศพมาดิ ฝั่งซ้ายมันเยอะฝั่งซ้ายมันเยอะ
ไปดึงศพไปดึงศพไปไอ้เหี้ยวอ20ดึงศพไปเพื่อนดึงศพไป
กลางก่อนเล่นกลาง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 
ดึงศพมาดึงศพมา
กลับมาตรงกลางเลย
เฮ้ยดึงกลับมา
ดึงมาดึงมาเจนายสวยเนาะ
ดึงมาตรงกูเนี่ย
ดึงมาดึงฝั่งนี้ดึงมาฝั่งนี้
เฮ้ยกัดขอบวงบ้านมันขอบวงบ้านมันขอบวงบ้านมันยังไงวงก็คืนแน่นอนกูมั่นใจ
ทิ้ง
ปล่อยปล่อยพี่เจอาปล่อย เอาศพมาทิ้งให้พวกกู
ใครไม่ใช่หลังบ้านกลับมาเติมไปดิ
เฮ้ยบอกที่กลางศพดี
เอาขวาขวาศพมาด้วย
เฮ้ยมันหลุดตัวนึงไอ้เหี้ยหมวกไอ้เหี้ยหมวกไอ้เหี้ยหมวกดิ
เอาศพมาทิ้งให้พวกกูแล้วกลับมาเล่นหลังบ้านหน่อย
กูอยู่เองกูอยู่ไหวกูอยู่ไหว
เล่นได้เออ เฮ้ยโดด
โง่ๆนะอย่ารู้โง่ๆอย่ารู้โง่ๆกูขออย่างเดียว
กูศพมาต่อแล้วเฮ้ยเหยียบบ้านเหยียบบ้านได้ปะ
แพ็กหน้าบ้านแพ็กหน้าบ้าน
เออแพ็คหน่อยแพ็คหน่อย
ไปเล่นกลาง ไปเล่นกลาง
เฮ้ยไปเล่นดิไปเล่นดิไปเล่นดิ
เฮ้ยเคลียร์บ้านเราให้หมดดิ
เฮ้ยเอากองศพมารวมเป็นกองเดียวหน่อยอย่าเอากองแยก
ชุบเพื่อนทางขวาให้เกิดให้หมดนะใครที่ชุบอยู่คนเดียวอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มารับหน้าบ้านหน่อยดิ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมารับหน้าบ้านหน่อยรับหน้าบ้านหน่อยรับหน้าบ้าน
ดึงศพมาดึงศพมา ไม่ไหวก็แคนไม่ไหวก็แคน
ขวาขวาสองคนขวาสองคนขวาสองคน
ตาย
หลังบ้านเยอะเกิน
สวยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยขึ้นแพ็กกลางไฟหน่อยพวกพี่ยูพวกพี่โบขึ้นไปเลยเดี๋ยวกล้าให้
โอเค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 
ไปผมกับไอโฟนเองนะผมเรียก
มีตัวขวาจอนจอนมีตัวขวาจอน
ฮอนฮอนรอ
แล้ว
เพื่อนฮอนฮอนรอฮอนรอ
ใครอย่าหารู้โง่ๆนะอย่าหารู้โง่ๆไอสัตว์
ไปเดี๋ยวกูเองเดี๋ยว
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นนี่
ไปเล่นกลางไปเล่นกลางไปเล่นกลาง
จอนเราเดชพี่ได้ปะ
ไปเล่นเลยผมยื้อเองไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นกลาง
จุบก่อนจุบก่อนจุบก่อน
ตายป่ะตายป่ะตายป่ะสวย
ดึงมาทิ้งทิ้ง
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ทิ้งทิ้งไปเล่น
ทิ้งศพมาเรื่อยทิ้งศพมาเรื่อยเอาศพมาเรื่อยชุบเพื่อนให้เกิด
มาดัน
มือมา
เพื่อนไม่ต้องรีบ
เฮ้ยมันมีเพื่อนเราลื้ออยู่ไหมเหรอ
เล่นโพเดียวกัน
เลยไปบ้านใจเลยเพื่อนไปบ้านใจเลยไป
มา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 
ฟังกูไปกูคนเดียวเองกูคนเดียวเองไป
เพื่อนเขาเลยเขา
โลสวยช่วยรู้หน่อยช่วยรู้หน่อย
เขาเลยเขาเลยมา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 
ลุมตัวเดียวกันเข้าไปชุบ
ฮัลโหลฮัลโหลมันมาคนนึงมันมาคนนึงนะมันมาคนนึงมาคนนึง
อุ้ยโอ้โหเฮียแม่งโดนได้ไงวะ
ส่งมาด้วยดิ
โอ้ยลินจุกไปแล้ว
มันแรกนะลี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 
ลีเยอะลีเยอะบ้านกลับมาก่อนจากบ้านนู้นกลับมาก่อน
เกิดแล้วกลับบ้านเกิดแล้วกลับบ้านนะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปช่วยเพื่อนบ้าน
บ้านไหมกลับบ้านกลับ
กลับมากันบ้านกลับมากันบ้าน
กลับมากันบ้านกลับมากันบ้านไม่ได้แวะนะไม่แวะนะ
ไปเล่นบ้านไปเล่นบ้านเจเทอร์ไป
ไม่แวะนะปิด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 
ปล่อยสู่เล่นปล่อยสู่เล่นปล่อยสู่เล่นกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมด
ที่อยู่หลัง
เล่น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 
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เฮ้ยแม่งกูทีหมดเลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยฟรีมีไหนวะไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่กูแย่งเมียมึงด้วยอ๋อลืมไปไม่มีเมียเพราะหน้าเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยลืมไปไม่มีเมียเพราะหน้า
ตัวเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยชุบกันดี
ชุบมันดิชุบมันดิ
อย่ามัวแต่ด่าอย่าห่วงด่าอย่างเดียว
ตายตายตาย
มาสู้เปซูกูมาแล้วกูมาแล้วเกวงเกวงไอ้ที่นี่เกวงมามามา มาสู้เปซูแกมันกากไอ้
ไอ้เหี้ยฟรีมันด่าพี่กูเพราะมันอิจฉาพี่กูเพราะหน้ามันเหี้ย
เฮ้ยยอมเล่นมีดหน่อยเล่นมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเพิ่มมีดหน่อยเพิ่มมีดเพิ่มมีดหน่อย เพิ่มมีดปิดหน่อยตายเหี้ย ควยไรสัตว์อิจฉาน้องกูไอ้สัตว์อิจฉาน้องกูเปล่าเหี้ยอิจฉาน้องกูไอ้สัตว์อิจฉาน้องกูไอ้เหี้ย ก็เพราะมึงไม่มีปัญญาไงควายก็เพราะมึงไม่มีปัญญาไง
แน่สัตว์เมียมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูเอาเมียมึงแน่
ไอ้สัตว์น้องกูรู้พิกัดเมียมึงแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้หมาตัวไหนมา
กูบอกได้คำเดียวว่าน้องกูอ่ะรู้พิกัดเมียมึงแน่เว้ยเหี้ยน้องกูอ่ะรู้พิกัดเมียมึงแน่ไอ้เหี้ย ควยเหี้ยตัวขี้ฉาไอ้สัตว์อิจฉาไอ้สัตว์ ควยอะไรเหี้ยสันดานต่ำไอ้เหี้ยควยขี้ฉาไอ้สัตว์น้องกูรู้พิกัดเมียมึงแน่เว้ยน้องควาย เฮ้ยออกมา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 
พี่
ออกมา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 
ทิ้ง
พี่ยูเดี๋ยวคอยสั่งกลางไฟให้หน่อยนะ
กลางไฟฟังเสียงเพื่อน
พยายามกระจายเสียงกลางไฟก่อนนะพี่รีบด่าน้อง
ชนแล้วชนแล้วพี่ชนแล้วพี่ชนแล้วชนเลยล้อเทล้อเทแพ้หน่อยแพ้หน่อย ดึงมันมาดึงมันมาตายดึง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  ดึงเข้าไป กลับไปกลางไฟเลยกลางไฟ
กรรมการ
โอ้ตาย
กักศพกลางไฟไอ้กักศพบ้านมันกักศพบ้านมันกักศพบ้านมันเอาไปเอาไปบ้านมัน
โอ้กูตาย
21วอ21
เย้บอล21วะ
เฮ้ยไม่รับดิก็ไปดิ
หมอ21หมอ21ตรงกลางต้องลื้อแล้วไอ้ตรงกลางเหมือนจะได้ป่าวะ
เพิ่งแหลมไปนะอย่าเพิ่งแหลม
เฮียตรงกลางได้ป่าวะ
เฮ้ยรอรับหน้าบ้านซ้ายจะทะลุเห็นป้าซ้ายจะทะลุ
4 5ประมาณ5ตัว โอเค
มารอรับมารอรับกลับมารอรับก่อน
เออเนี่ยมีตัวทะลุมาแบบนี้ดีนะเว้ยเพราะว่ามันเป็นการดึงให้พวกมันต้องมา
เฮ้ยดึงแล้วกลับมาที่บ้านก่อนดึงแล้วกลับมารอรับแพ็คที่บ้าน
ยัง
ดึงแล้วกลับมารอแพ็คที่บ้าน
ไม่ได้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 ต้องไปเอาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนชุบ
เออสวยดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆไม่รู้ใครอะไอ้เหี้ยน่ะหัวฟ้าเนี่ยใครวะไอ้โฟนเหรอไม่ใช่ดิโฟนน่าจะเล่นอ๋อน่าเป็นไอโล่
เฮ้ยกลับมาหน้าศพ
ไอ้เหี้ยแล้วมันทิ้งศพแบบอย่างมึนอะ โอ้โห เข้าประตูไปแล้ว เตรียมหัว
รู้ว่าสิน
โอ้โหมีศพแค่3-4 ศพเองอะน้อง
เพื่อนน้ำมาฝั่งซ้าย
โหล4 ศพเองอะน้อง
มาฝั่งซ้ายมาฝั่งซ้ายหน่อย
เฮ้ยไปไหนน้องไปไหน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 
เฮ้ยในวอลมาฝั่งซ้ายเลิกเล่นมาฝั่งซ้าย
โอ้ยไม่มาแล้ว ไม่มาแล้วในวอลมึงอะ ไม่มาแล้วเอาศพมาเสิร์ฟ เฮ้ยไอ้โถ ไอ้โถลั่นนะดิโหโถอย่าเหวี่ยงดิโถ
ชนะแล้วชนะชนะแล้วชิวๆ
เฮ้ยมาดูนะ
เฮ้ยเฮียเจเธอจัดเด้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 
เลยกูโคตรผิดหวังกับแก๊งมึง
เออ
ผิดหวังไอ้สัตว์ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ป่วยเฮีย
ไอ้โนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นได้ไงวะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไม้
ไอ้ต้องควยแก๊งกูไม่เก่งลงชิวๆแก๊งกูไม่เก่งแต่ใครมาขอเข้าตอนกูมาวะไอ้เหี้ยแก๊งกูไม่เก่ง
ควายเฮียมีใครหนักอิจฉาน้องกูป่ะ
ใครมาขอเข้า
เฮ้ยอิจฉาน้องกูเปล่าเฮ้ยอิจฉาน้องกูอีกป่ะ เฮ้ยอิจฉาน้องกูป่ะอิจฉาน้องกูป่ะอิจฉาน้องกูป่ะ
ไอ้สัตว์ควยแก๊งกูไม่เก่งแต่ใครมาขอเข้าไว้เด็กเหี้ยใครมาขอเข้า
เฮ้ยอิจฉาน้องกูเปล่าเฮ้ย เฮีย กักศพควายอะไรเฮียแผลกักศพมึงอะโคตรควายเลยกูบอกให้ ควายกักศพควายอะไรโคตรควายเลยสัตว์ไอ้กาก
แก๊งมึงเหมือนมึงเก่งควายตาตี
ควายอิจฉาดิอิจฉาดิ มึงอิจฉาอีกดิ ควยมึงก็อิจฉาดิมึงก็อิจฉาดิมึงก็อิจฉาดิสัตว์มึงก็อิจฉาดิเหี้ยขยะ ไปไป ไปพอแล้ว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 
ฮัลโหลมึงเช็คที่ตองควีนมีอันนี้ไหม
ไม่มีเช็คให้เช็คให้
เช็คเลยเดี๋ยวกูจะเรียกเลย
เช็คเลยกูขับรถให้
กูไม่พูดเล่น
แล้วมึงเรียกเขาเรื่องอะไรอ่ะมึงคิดว่ายัง
ไล่สีไงไม่เป็นไรกูไล่สีเลย
สีตาเลยสีตาเลย
ข้อหาล้ำเส้นน้องกูแค่นั้น
ไม่มีโปรเทคเลยไม่มี normal เขียวปีเขียวปี เขียวเขียวเขียวไม่มี แล้วตอนคิงตอนนี้ก็ไล่แล้วใช่ไหมจะได้ใส่สีดำสีเดียวจะได้ไม่ต้อง
ไม่ใช่
กูก็บอกว่าไล่เดี๋ยวไล่เมียมาแทนไม่ต้องไปไล่ผัวหรอกให้ผัวแค้น
เวลาไปเล่นร้านเขาจะได้แบบว่าพี่เอาพี่ไม่ใช่มาด้วยกันหรอครับกูอยากกระทืบไม่ไหว
ยิงของแข็งจัดเลยพี่เอิร์ธพี่แข็งจัด
ของแข็งของแข็ง
พรุ่งนี้ วันนี้เนี่ยวันนี้ peak time
โอเคครับก็เดี๋ยวมาคุยกันไหมครับหรือว่าไงหรือว่าคุยพรุ่งนี้ครับ
รอคุยหลังเขาจบครับ
ได้ครับได้ครับ
ถอดหน้ากากด้วยนะครับ
โอเคครับมาแล้วครับ
เฮ้ยเสียงพี่เกตดูฉุนๆนะดูฉุนๆนะเสียงพี่เกตดูฉุนๆนะดูฉุนๆนะ
ใจเหี้ย
ได้ครับได้เลย
เฮีย
งั้นทั้งสองแก๊ง
ใครทำอะไรพี่เกตกูเนี่ย
ขอโทษขอโพยกันไหม
ไม่ต้องขอโทษก็ได้นะกูว่าหรือว่าขอโทษไป
มี ครับมีอย่างหนึ่งครับไอพี่เกตขอโทษด้วยนะพี่วันนี้เล่นคนไม่ครบ
เงินเข้า
ได้ครับ
ได้
ที่น้องบัฟหลุดไปพี่เกตผมอยากให้พี่แจ้งไปเลยครับผม
ได้ครับได้ครับ
เราแจ้งไปแล้วนี่
ที่เขาบอกเลยครับ
มีเรื่องของการแจ้ง ตัวต่อมา
อุ้ยเข้มปัดเข้มปัด
ได้เลยครับ
เราก็มี
ใช่เหรอ
บอกเขาขอโทษด้วยอาจจะไม่สนุกนะ22กับ25
มันคำนี้
จอนพี่ฮาน้อง
ขอโทษด้วยนะครับพี่ที่ทำให้ไม่สนุก22คน25พี่เอ ไม่มีไม้3คน
อู้ 2.0 คนนึงโอ้ผวา
เงินเรียบร้อยไหมครับ
ไอ้เหี้ยจะหลุด
ไม่แต่จอนถ้าพี่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันดีนะเว้ยแก๊งอื่นอ่ะแก๊งอื่นที่เขาแบบว่ามีปัญหากับตองคิงเลยเขาจะได้กล้าเล่นหน่อยไปว่าแบบตองคิงมันก็ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่ ดีนะพี่ว่าเป็นข้อดีนะ
สตอรี่อ่ะขาดตั้ง3คน
ที่พวกกูเล่นกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมันคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า